ติดตามพายุไซโคลนเข้าประเทศไทยวันไหน สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาพบกับหอกระจายข่าวชาวบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาติดตามพายุไซโคลน ซึ่งขณะนี้เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ ที่คาดว่าจะพัฒนาเป็นพายุไซโคลนในเร็ววันนี้ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นเช่นไร จะขึ้นสู่ประเทศไทยวันไหน และจะมีผลกระทบมากน้อยเพียงใด ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กดถูกใจ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ กดแชร์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ จากโมเดลพยากรณ์อากาศของ จี เอฟ เอส เริ่มกันที่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกา ในเวลานี้กลุ่มเมฆฝนรวมตัวกันอยู่ในบริเวณมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งยังไม่มีเค้าลางของพายุไซโคลนเลยในขณะนี้ โดยเราจะเลื่อนเวลาต่อไป ดูว่าพายุไซโคลนจะมีแนวโน้มก่อตัวขึ้นเมื่อใด โดยเมื่อถึงเวลา สิบสี่ นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เราจะสังเกตได้ว่ากลุ่มเมฆฝนรวมถึงลมเริ่มวนเข้าหากัน โดยมีลักษณะทวนเข็มนาฬิกา โดยทิศทางของลมจะหมุนรอบกลุ่มเมฆฝน เพื่อรวบรวมพลังที่จะเป็นพายุไซโคลนในเวลาต่อไป โดยในวันที่ สามสิบ มีนาคมเวลา สิบสี่ นาฬิกา พายุยังคงอยู่บริเวณเดิม แต่แรงลมเริ่มทวีกำลังแรงขึ้น โดยจะสังเกตเห็นรูปร่างใกล้เคียงกับพายุไซโคลนมากขึ้น โดยเราจะเลื่อนเวลาต่อไป ดูว่าพายุไซโคลนจะมีแนวโน้มก่อตัวขึ้นเมื่อใด จากนั้นในวันที่ หนึ่ง เมษายนเวลา สิบเก้า นาฬิกา หย่อมความกดอากาศต่ำที่รวมกันมีลักษณะคล้ายพายุไซโคลน เคลื่อนตัวเข้าใกล้ประเทศไทยมากขึ้น และอาจจะส่งผลกระทบทำให้บริเวณภาคใต้ มีฝนตกปกคลุมทั่วพื้นที่ จากนั้นโดยเราจะเลื่อนเวลาต่อไป ดูว่าพายุไซโคลนจะมีแนวโน้มก่อตัวขึ้นเมื่อใด จากนั้นในเวลา สิบสี่ นาฬิกาของวันที่กลุ่มเมฆฝนจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศเมียนมา พร้อมทั้งส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเกือบทั่วทั้งประเทศ จะทำให้มีฝนตกหนักในบางพื้นที่ โดยเราจะเลื่อนเวลาต่อไป โดยในวันที่ สาม มีนาคม เวลา หนึ่งนาฬิกา กลุ่มพายุดังกล่าวได้สลายตัวก่อนจะเคลื่อนฝั่งที่ประเทศไทย คงเหลือไว้เพียงกลุ่มเมฆฝนขนาดใหญ่ โดยจะทำให้มีฝนตกหนักในบริเวณภาคเหนือในเวลา สิบห้า นาฬิกา จากนั้นจะค่อยๆสลายตัวไป ซึ่งโมเดลพยากรณ์อากาศของ จี เอฟ เอส ที่ให้ไว้นี้ ขัดแย้งกับโมเดลพยากรณ์อากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ที่ให้ไว้ว่าพายุไซโคลนตัวนี้จะไม่ขึ้นฝั่ง แต่จะส่งผลกระทบทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานกว่า ซึ่งจะนำมาเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้ดูกันในวันที่เวลา สิบสี่ นาฬิกา โมเดลพยากรณ์อากาศของ จี เอฟ เอส ให้ไว้ว่าตัวพายุมีความรุนแรงค่อนข้างมาก ส่งผลกระทบถึงประเทศไทย ส่วนโมเดลพยากรณ์อากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ให้ไว้ว่าเป็นเพียงกลุ่มเมฆฝนขนาดใหญ่ ซึ่งส่งผลกระทบเล็กน้อยบริเวณภาคใต้ตอนล่างเท่านั้น จากนั้นเราจะมาเปรียบเทียบกันดูในช่วงเวลา สาม นาฬิกาของวันที่ สาม มีนาคม ซึ่งโมเดล จี เอฟ เอส ได้ให้ไว้ว่าจะมีฝนตกทั่วทั้งประเทศไทย แต่ในส่วนของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ กลับยังไม่ได้ให้ว่ามีฝนตกในประเทศไทยเลย ซึ่งโมเดลทั้งสองนี้แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยจะได้รับอิทธิพล โดยมีฝนตกทั่วทั้งประเทศ แต่จะให้ไว้ไม่ตรงกันในช่วงของวันและเวลา ซึ่งทางโมเดล จี เอฟ เอส ได้ให้ไว้ว่าฝนจะตกในวันที่ สาม แต่โมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ได้ให้ไว้ว่าจะมีฝนตกหนักในวันที่ต้นไป จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ซึ่งหากมีความเปลี่ยนแปลงที่แน่ชัดมากกว่านี้ ทางเราจะนำมาเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ